สวัสดีครับผมมาพบมาพอกับเบียร์น้อยซอยตัดครับ สวัสดีไปยัง YouTube แล้วก็ เพจเบียร์น้อยครับผม วันนี้ ก็จะพามาชม เจ้าร็อกกี้ กับเจ้า SK 045นะครับ งานลอกนาเหมือนเดิมครับ ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็อาจจะ <coughs> เบื่อๆบ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วยครับผมเพราะว่า ยังไม่ค่อยมีเวลาไปถ่าย หลายๆทีมงานนะครับ เพราะว่าก็ มาก็จะถ่ายกับทีมงานตัวเองก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ งานก็ เข้าพอสมควรนะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยว่าวันหยุดครับ เดี๋ยวเอางานก่อนครับไป ครับนี่ครับแฝดเลยนะครับ ฝาแฝดครับเหมือนกันเลย นี่ครับ สีเดียวกันด้วย คัน ฝั่งซ้ายมือนะครับซ้ายมือ ที่ ซ้ายมือจากที่เราชมนะ คันที่ ไม่มีผ้า ไอ้แดงๆนะครับ นะครับคันนี้จะเป็นเครื่อง195แรงม้าครับ ส่วนอีกคันนะครับด้านขวามือ คันนี้จะเป็น175แรงม้า ครับ เครื่องต่างกันครับ195กับ175ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ความแรงก็ ต่างกันนิดหน่อย โอ้ยกล้องผมสั่น <laughs> จะทำไงเนาะถึงจะมีงบซื้อไม้กันสั่นเนาะ <laughs> ยังไงก็ ฝากท่านผู้ชมสนับสนุนด้วยนะครับผมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยครับ กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ครับผม ช่วยดันช่องหน่อยนะครับผม <laughs> ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับผม อาจจะ อยู่กับ เจ้า SK หน่อยนะครับช่วงนี้ ยังไม่ได้ค่อยได้มีเวลาถ่ายนะครับ หลายๆทีมงานนะครับเดี๋ยววันไหนมีเวลาว่างนะครับผมเดี๋ยว ผมไปถ่ายให้ชมครับผม อ้าวทำไมมันมืดละทำไมมืดละ ครับในล็อกกี้195แรงม้า มาแล้วครับมาแล้ว นะโอเคครับ เดี๋ยวดู165ครับ แต่ว่า เดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิปหน้าก็แล้วกันครับเดี๋ยว ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมขยับรถไปเอาดินก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัย ท่านผู้ชมด้วยนะครับผม สำหรับ อรรถรสในการดูหรือก็รับชมเป็นยังไงบ้างก็ช่วยติชมคอมเมนต์ได้ครับผม ติชมได้ครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ